ยัดใส่กากที่น้องอันนี้ยัดคือบ่อเครื่องยัดโหลดฆ่าียวเครื่องยัดบุญเศษมันแตกบุญเศษมันละเอียดเทีมันบม่ได้รสชาติของการกินกินอันะไรกินใส่กอกุญเชมไหมอันนี้อันละเอียดปะอ๋อมันพอฟานบัดไปน้ำเทีอันนี้พอสุกแล้วร์มารก็ตออก วุ่นเส้นย,ยืดใช่ไหมอ๋อมันได้อัพโหลดก่อนมันก็คือยังใส่กอกกินกับเขาวอ,อยากให้มันเป็นเส้นอยากให้คนกินใจรสชาติแบบพี่วานอยากใส่กอกขายอยู่น้ำบ้านจะคล้องนี่แหละขออย่งไงเลยเด็กคุณขออย่างไงขอละศีบบาทจะ <c oughs> คุ้มค่าหมูปุ๊บหมูยังแพง แค่ว in right ่ายัดแล้วครับพึงไว้ให้มันแห้งเจ็กก็กำกามแล้วก็นั่นเปอย่างครับผมผู้ใหญ่อยากได้แท่กระซุงแค่กันซึ่งน้อยครับส่งเหมือนกันจุดขายจุดขายโดนแล้วครับผมอ้ยอยากทดลองกินนึกจะบอกใส่กัวกุ้นเซนนี่แค่ว่านี่ผู้เฒ่าว่าโอ้จิ้มอันเดียวตันยิม กินแท้่ลกินแทนเข่าครับผมเห็นป่เียนข่อยหกเนี่ยวาลูกข่อยลือของเต็มอยู่เอานอนนอนนอนอยากนอนเต็มทีแล้วพี่น้องแม่งยัดใส่กวาาเดียวนอนนอน รับตารับตารับตาลูกเอาผ่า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 อย่ <laughs> าอย่าให้อย่าให้อย่าให้ห่มผ้าห่มผ้า <laughs> <อ> <laughs> อัาใส่อกจ้ามูอก็นอนน,นึ่งมานี่คาว่าอดตาตในมือคนขยันนากนริจะเห็นแค่ปุ๊บแตน่นไว้งกว้าง,งไหนก็ได้ใส่กอ,อกคอยอยังไเลยจ้าสิบบาทสิบบาท ไห้น uh, oh, uh. ah ้อยบ่เป็นเอ้าจุ้นถิมใหหนังจุ้นถิมใหหน่อยิมคอเดี่ยวนี่อิ่มจุ้นถิมใหหน่อยมามาใช่กอกไม่จ้าใช่กอกคุ้นเส้นยัดเองทำเอง ตายเองกินเอง, <laughs> งอนี่ค่ะขบั่ท่านได้อาบเพาะน้ำนี่ดอกล่างน่าแปลงฟันแล้วนี่ค่ะย่านบดทั้งลูกค่าเอ็นบอจ้า ใส่ง่งย,ยเลยจ้าใส่ง่ายๆกินอิ่มเท่าเดียวโลดเป็นตัวใครใหผูเพผเ,ทผเท่าเป็นตันขขวใครพู้เฒพาทู้เห็นคอยยิ่งย่งกินอิ่มแค่เขาคนเดีล่คผู้คนเคยกินน้ำแขเพส่วนก็บ้าปกินอันเดียวคุณไปยินเดล๋ว้ย้นเ่นนะ มีสิดอดน้ำเค่ะวนนี้วันี้อง,องาผิดหวังรดแรกแยกแถมตะพืดแตะพืชนี่จะเทไหมันนั่นได้พีหน่เดี๋ยวมันแข็งนอยู่ตะมงเดียว

จ้าไม่กล้าจัดให้จ้าขิงบะพริกกะลัมใส่กรอกต่วเอาบวจ้าเอาจะขิงบะจ้าสันดอ,อกย่างผมมีอ,ออเดอร์มาส้มจังสีแพ้ว่ากับสีหยาบขายผม<น><น>มีออเดอร์พวกเนื้อแห้งเนี่ยักสีหยาบได้พาขนมนี่เนี่ยก็ได้การกับเขาเข้าพี่น้อง พีเพราะว่าออเดอร์แพ้ว่าแพ้ว่าสิส่งอาทิตย์ละ2เทียสองเทียส3เทียแล้ว2เที่ยสองเทียสามเียแล้วเตีหลายอันนี้ก็วันจันทร์พุ่นละอืออันนี้ก็มีออเดอร์ปลาส้มเด้อปลาส้มใส่กอกคือกันปลาส้มใส่กอกแหนมแก็ว่าวันจันทร์เพราะว่าสุกต่าเสาร์อาทิตย์แค่สิบ่ส่งของอันนี้ย่างอยู่บ้านครับผม ย่างแล้วต้นหน่อยก็สิเอาไปส่งเพิ่นอยู่เฮียนเพิ่่นซังเพิ่นซังก็เอาไปส่งเพิ่อนขอเนี่ยยีดีด้วยม่้บ้าเห็ดมไม่มีพิษหวังครับผม พมีเสียบฟางเขากระเฮ็ดเซ็งซี่เอาเด้อพี่น้องเอายางมาตัดวุ่นเสียนแม่จ้ะยางจะที่ตัดวุ่นเสียนขาดนะเห็นปะจะที่ออกจากกันโอ้แม่นอ้อยยางมัดเยอะอ้อยยางมัดยางมาเลยเด้ออ้อยยางตัดวุ่นเสียนอ้าวลู้ไฟเขียว เฮงอันก so <trilogy. S 2> ับบนอันอย่าหเดี่ยเดี๋ยวแม่จัดการเองเอาเอาหนิเอาอาล้าง่าล้างอล้างนี่ีนี่เลยทำไมเป็นคนอย่างนี้ป่ะทำไมเป็นคนอย่างนี้ เอพ่อนอนเดี๋ยวพอพ่อนอนก็ไม่นอนเอา้อลเอาลับอเอ้าหลับโอ้โหนั่งๆนั่งโอ้ยตอา,อาจะหลับแล้วอ้ยค่อยๆกิน แม่กะอย,ย,รรยากเย็ดเที่ยวไปเอี่ยไปเล่นน้พี่น้อแล้มได้เงิน ขี้ขานก็้นได้ยแบกันพยรถยิ่ีเล่บแม่เจ้าอนบดายตกสีทีเป่นยังพ่อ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 หนูจะเอาอะไหรหนูจะเอาอะไหรหนงตากระโปขค้น ไปย่างใส่กรอบนั่งกันบนี้เออไป็ปไปปไปไปไปป่นเอามันนอนว่าได้ดอกเดี๋ยวเดี๋ยวแมวหนูนอนเออไปไปอ๋อลงลงลง่าางเด่ายไปไปก่อนนะอยาแว่ากัอยากไปยกางมือนกันครับ มาย่างแล้วมึงตีลับใหม่ใหญ่ครับย่างาหอมๆพร้อมส่งลูกค้านะครับใครต้องการสามารถสั่งได้ครับผมสั่งได้พอขาไปส่งไม่ใหญ่บอพี่น้องใหญ่มาก กินไม่เดียวอิ่มครับผมเ<ค><ณ>ข้ากับชีมี่พักนี่เคียงเคียงแต่พักกักพพิกขิงขายอยู่บ้านนะครับลดดลูกแม่หันน้ำมาหยิบนะทายรวกเนี้อซอนั้นเนื้อซ้อนซ้ม นี่แหละครับวิธีใส่กอ,อกเค็ดแล้วก็ย่างย่างขายกอขิงคกับกอเคิดพ่อกอเคเคี่เขียนละเด้เครับเออไม่ยิ่งใหญ่พี่น้องอลังการงานส้างเลยกเป็นหนึ่งอาชีพที่เข้าขายประจำครับผมแต่ว่าช่วงนี้มันบอคอยได้ขายเพราะว่า สถานการณ์โควิดพร้อมกะมือนีก็เลยเห็ดขายเห็ดยู่เฮียนแล้วกลับไปส่งเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮากลับไปส่งเพิ่นตามบ้านทำอยู่บ้านก็สร้างรายได้ได้นะครับโอเคครับผมไปก่อนพี่น้อง ขอบบขอบคุณขอบคุณหล,ลายๆท,ท,ที่ติดตามแล้เป็นกำลังใจขอบคอบครัาได้หาได้ซิปกะ็ะคือเงินนาะพี่น้องนี่ล่ะไมใ้ใหญ่เลยแพรว่าทำไม่มีผิดหวังครับผมเอาความพ่อใจของลูกค้าบ่มเมนความพ่อใจของแม่ค้าครับผมให้ไหลายครับผมธรรมดานี่ เขาขายไหม่แล้วสิบหายี่สิบปุ่นให้ให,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 ใหม่ยังไงซ้าแพร่ว่านี่แต่ว่าเขาขายน้าบาดขายให้พี่ให้น้องกินนี่ละลูก่้าจึงติดแพร่ว่าหลายไปหนังพี่้องหยุดขายก็จะว่าโอ้ยว่ามาขายใส่กรอกให้กินจะเคียนาะได้เยอะอร่อยด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะครับโอเคครับไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ